สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่นในแอป test นะครับ ก็คือ Test Server นั่นเองครับ เป็น War Robot Test Server นะ ซึ่งสามารถโหลดได้จาก Play Store ครับ แล้วต้องคอยอัปเดตตลอดเวลานะ เพราะว่าจะมีการ test นะครับส่วนใหญ่นะครับ ทุก 1 อาทิตย์นะครับผมก็จะมีการ test ครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นการ test รอบก่อนสุดท้ายแล้วนะ ก็คือช่วงนี้แล้วก็จะมีช่วงอีกทีหนึ่งก็คือ ช่วงตี 2นะถ้าจำไม่ผิด เพราะผมอัดคลิปตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมงกว่าๆนะครับ ซึ่งการเข้ามาในครั้งนี้ผมก็เข้ามาดูครับ ว่าไททันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่กระแสนะครับของไททันตัวนี้ครับ ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ บางท่านก็บอกว่าบางเกินไปนะครับ บางท่านก็บอกว่ามันอ่อนเหลือเกินครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนบุคคลนะฮะเราก็ไม่ว่ากัน ส่วนผมเนี่ยจะเข้ามาลองดูครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ไม่ได้ลองมานานแล้วครับสำหรับแอป test ครับนี่ฮะตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวภาพเนี่ยมันยังไม่เสถียรนะก็คือเนี่ยแบบนี้เลยครับที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็ดูใหญ่โตอลังการมากๆครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อมาเลยนะ แบบนี้ครับ อึ๊บนะครับ แล้วเราจะเข้าไปดูความสามารถกันนิดนึงนะว่าเขาเขียนว่ายังไงโอ้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ครับ ความสามารถเนี่ยคร่าวๆก็คือมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้เป็น2โหมดนะครับ บวก 15% speed bonus นะครับ โอ้ นี่นะครับ แล้วก็มีการยิงอาวุธในตัวด้วยนะครับ อาวุธ built-in นะครับ weapon นะครับ ในโหมดการ ใช้จรวดในการยิงนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ติดปืนขนาดเล็กครับผมไม่ใช่ขนาดเล็กขนาด beta เนาะ ขนาดเล็กของไททันล่ะครับ ก็คือปืน beta ครับ เลือดตอนนี้ครับที่แอป test เขาให้เล่นก็คือเลเวล3นะ ก็จะมี ไหนดูอีกทีที่ว่าเป็น เลเวล3นะครับ ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 420,000 นะครับ แล้วก็มีตัวอะไรเนี่ย 1,440 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 46 ไมล์ต่อชั่วโมง ก็ถือว่ามีความเร็วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนปืนนิดนึงครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะใช้ปืน ใช้เลเซอร์ไปเลยแล้วกันนะ ระยะ 600 เมตรครับ ปืนใหม่ครับ นะเพื่อนๆก็คงจะทราบนะ ปืนใหม่ตัวนี้ก็มี skill ทำให้คู่ต่อสู้ตาบอดนะ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนิดนึงทีเดียวเลยครับ จะได้อธิบายกันให้ครบครับ เดี๋ยวใส่ให้เสร็จก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะ นี่ครับ เป็นปืนใหม่ครับ โมดูลครับนะเขาให้โมดูลเลือดมาทั้งหมด3อันนะครับ ก็แล้วก็มีเพิ่ม damage 1อัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อเปลี่ยนครับผมจะใส่ตามเขาไปก่อนนะ อ๋อมีโมดูลใหม่ครับ นี่ครับ เพิ่ม damage กับไททันอ่านหน่อยสิ เขาเขียนไว้นะครับ damage in Titan นะครับ 21% เลยผมซื้อตัวนี้มาใส่ครับ1อันครับ ก็เรียกได้ว่าเวลาใช้กับไททันนี่ก็คือดุเดือดเลือดพล่านครับ รุนแรงครับส่วนตัวนี้ฮะดูซิว่าเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะ ไปที่ร้านค้างั้นผมขอซื้อเป็นตัวนี้แล้วกันครับ โหลดช้านิดนึงครับ เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะดูครับว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น damage ไม่ได้นะช่องนี้ครับช่องที่3ครับ ช่องที่3สามารถใส่ damage ได้ครับ ผมก็จะใส่ตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ อย่างละคู่ครับ สลับกันเลยนะ ตัวต่อไปครับ ใส่เลือดได้ damage ได้งั้นผมขอเน้นเป็นเลือดแล้วกันนะ นี่ครับ ขอเน้นเป็นเลือดแล้วกัน นะครับจะได้สมดุลกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดใส่ damage น้อยไปเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ damage นะ แบบนี้เลยฮะเป็นการทดสอบก็ต้องทดสอบให้เต็มที่ครับส่วนหุ่นตัวอื่นเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนเลยนะเอาตามที่เขาเล่นมาเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ว่าการเล่นจริงๆเนี่ยเจ้าหุ่นไททันตัวนี้เป็นยังไงนะครับ แหม่ตื่นเต้นครับผมเองก็ไม่ได้ลองมานานแล้วนะเจ้าหุ่นตัวนี้เคยเล่นตอนแรกๆนิดเดียวครับ ข้อมูลตอนนั้นยังไม่ชัดเจนนะภาพก็ยังไม่เสถียรบั๊กก็เยอะนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับลองเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับผม เมื่อกี้ครับผมรู้สึกว่า จะเห็นโดรนใหม่นะทุกคนเนี่ยโดรนตัวป้อมๆเนี่ยครับ ผมก็ลืมบอกรายละเอียดไปว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะมันยังเป็นภาษาอังกฤษต้องไปแปลก่อนครับ นี่ฮะเราจะยังไม่รีบครับเน้นเอาไททันลงมาได้ก่อนครับเราค่อยหักโหมนะเขาเรียกว่าค่อยๆลุยครับ เอาให้ damage นี่ครับ อ้าว ไม่เจาะโล่แล้วครับทำไมไม่เจาะโล่ครับเพื่อนๆสังเกตไหมฮะว่าฟับเนี่ยตัวนี้ไม่เจาะโล่นะครับ เมื่อกี้ไม่เจาะโล่นะทุกคน ก็ยังงงอยู่ครับเกิดอะไรขึ้นนะ ฟับเนี่ยตัวนี้ไม่เจาะโล่ครับ มาแล้วครับ เขาใช้ปืนไฟระเบิดฮะ กระสุนหมดครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมกระสุนแป๊บนึง บินนี้ว่าครับ เติมเลือดครับ ยิงฮะ เพื่อนจัดการไปเรียบร้อยครับ สึกเฮลเนี่ยนะครับจะกระสุนหมดเร็วมากนะครับทุกคน นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการปรับนะครับทำให้เฮลเนี่ยแม็กของเฮลเนี่ย น้อยลงครับแล้วก็นี่ครับเท่าที่เห็นครับ ฟาร์เนียเนี่ยบินช้ามากๆครับทั้งหมดนี่ก็คือเป็นการปรับสมดุลนะครับในอนาคตครับที่จะถึงนี้ครับเป็นการอัปเดตข้างหน้าครับ ก็เลยปรับไปเลยนะครับเขาก็เลยให้ทดลองใช้ดูครับ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะทุกคน ฟาร์เนียก็จะบินช้ามากครับนี่ครับความเร็วก็จะเนิบ เนิบกันเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ double kill ครับ อุ้ยโดนยิงครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับกระสุนหมดเลยนะทุกคน อาวุธในตัวครับ โดนนับล่วงฮะ จะเรียกได้ว่าเนิบกันเลยทีเดียวครับ เนิบนาบครับ อ่ะ เรามาดูเจ้า ตัวนี้กันบ้างครับ ครับหุ่นทุกตัวนี่จะมีการปรับสมดุลหมดนะครับที่เขานำมาให้เล่นนี่รวมถึงเจ้าโอโรชิด้วยครับ skill ไวขึ้นครับหมายถึงว่า reload ช้าลงแล้วก็ เขาเรียกว่าหมดเร็วขึ้นนะครับเวลาใช้จะหมดเร็วขึ้นนะทุกคน ตัวบนครับ นี่ฮะสังเกตดูนะครับ จำนวนวิน้อยมากครับยิงฮะ Puncher ก็เช่นเดียวกันครับมีความกระจายตัวสูงขึ้นครับนั่นหมายความว่ายิงจะไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะมันกระจายตัวครับ แต่ก็ยังแรงอยู่นะถือว่าแรงโอ้โหโดนครับ ถือว่าแรงอยู่นะ อุ้ยโดนครับ เรียบร้อยฮะ บุกต่อเนื่องครับ อุ้ยแตกเลยครับโอ้โห แบบนี้ฮะ ไททันเรายังลงไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมเอาเรเวนแนนลงไปเลยครับ ตัวเรเวนแนนเองครับก็มาเช่นเคยครับมันก็จะโดน nerf เรื่องเกราะเดิน nerf เรื่อง เกราะลงไปนะครับการต้านทานก็ลดลงไปครับการซ่อมแซมสีเทาลดลงไปนะ ปืนพิษเองก็เช่นเดียวกันครับลดอัตราการก่อนลงครับ แต่เพิ่มเลือดมาครับ เอ๊ะผมพูดสลับกันหรือเปล่าเดี๋ยวขอนิดนึงครับ กำลังเน้นอยู่ครับเดี๋ยวจะงงครับ แตกเลยฮะ ลดเลือดของเจ้าเรเวนแนนครับแต่ เพิ่มค่าเกราะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยครับมันลดอยู่อย่างสองอย่างนี่แหละครับ นะครับแต่แปลกใจเที่ยวนี้ test เขาไม่ได้เอาเชลมาให้เล่นนะครับเชลก็เองก็โดนปรับด้วยนะครับปรับลักษณะเดียวกันกับ เจ้าเรเวนแนนเลยส่วนเจ้านี่ครับเดินได้ครับ แต่ความเร็วก็จะช้าลงครับ เป็นที่ทราบกันนะ เอามา test ลองกันครับ นี่ฮะ สังเกตดูครับเฮลจะหมดเร็วมากครับอุ้ยโดนยิงครับ ต้องหลบไม่ทันครับนี่ครับจากแบบเนิบๆแบบนี้ฮะต่อไปผมจะลงไททันครับ ดูที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะใกล้เกมใกล้จะจบแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ มี2โหมดครับ โหมดฮิวเลือดแล้วก็เพิ่มความเร็วครับ โอ้แตกเลยครับ ยิงครับ นี่ฮะแต่เห็นสัญลักษณ์ขึ้นครับโอ้แรงครับเลเซอร์แรงครับ ฮิวเลือดครับ อุ้ยเลเซอร์แรงครับแล้วแม็กเยอะมากเรียบร้อยครับ โอ้โหแรงลองไม่เท่าไหร่เลยเกมจบซะก่อนนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะเดี๋ยวจะลองอีกสักเกมนึงครับ นะ เดี๋ยวจะลองอีกสักเกมนึงครับ แต่เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คือ นะครับ ปืนเลเซอร์ค่อนข้างแรงเลยครับ นะยิงจ่อๆนี่ค่อนข้างแรงเลยครับ และการฮิวเลือดนี่รู้สึกว่าจะแป๊บเดียวนะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งเดี๋ยวรอดูครับว่าเป็นยังไง แต่ท่านตัวนี้ครับ อ่ะไปครับเหมือนเดิม ใช้เจ้าเบเฮมอสก่อนเลยดีกว่า ก็เจ้าเบเฮมอสนี่เอ้ย นะครับอุ้ยภาพจะมัวๆนิดนึงนะครับอันนี้ มันเป็นที่แอปนะครับไม่ได้เป็นที่อะไรครับ ไปครับ เราสายลุยครับไม่คุยเยอะ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไททันลงมาเร็วๆครับแหมเดินช้าเหลือเกิน ลุงนี้เอาโรชีมาเก็บจุดก่อนก็ดีนะ โอเคครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ได้มาแล้วครับ1จุดครับ เปิดปืนรอเลยครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ เมื่อกี้นะครับผมต้องขออภัยอีกทีนะถ้าข้อมูลผมผิดพลาดนะครับเรื่องของ เลือดกับเกราะนะว่าลดอันไหนเพิ่มอันไหนนะครับ บางทีผมก็ลืมจริงๆครับต้องขออภัยด้วยนะ มันมีอยู่แค่2อย่างแหละครับถ้าไม่ลดเลือดเพิ่มเกราะก็ลดเกราะเพิ่มเลือดแหละครับ ส่วนเจ้าเบเฮมอสตัวนี้คือเดินได้ครับ ยิงครับ นี่ฮะถึงเฮลจะ ถ้าไม่ปิดตาซะก่อนนี่รู้เรื่องครับ ลงแล้วครับ เพื่อนเราบุกหน้าดูเลยนะทุกคน บุกกันแบบว่ากระหน่ำเลยครับ คู่ต่อสู้มารวมมาตรงนี้หมดเลยครับ ยิงฮะ เราได้แค่ตอดครับ นี่ครับ ปิดตาทุกคนปิดตามองไม่เห็น ตัวนี้ครับ ล่อนไปล่อนมาครับเจ้าออจุนครับเดี๋ยวก่อนครับ เราต้องระวังครับเขาเผาเราทีเดียวนี่ตายเลยนะ ยิงครับ เติมเลือดสู้ครับ หมดอีกแล้วครับ เฮลครับกระสุนหมดเร็วมากครับ นี่ถ้าปืนไม่แรงนี่เอาไปเล่นจริงๆนี่ลำบากเลยนะทุกคนบอกได้เลยครับ นี่ครับ อุ้ยหิวแล้วครับโอ้โหตอนนี้ไม่รอดแน่ครับโดนเผาขนาดนี้ครับออจุนนี่แรงจริงครับ โอเคฮะ ไปครับ เราใช้ตัวนี้ดีกว่าครับ เข้าไปหิวเพื่อนนะ มาครับ อ้าวเรเวนแนนอยู่นี่ครับไม่เห็นครับล็อกขาครับ ไม่ให้ขยับครับ โดนเบียดครับ เราจะไม่รอดนะทุกคน เราจะไม่รอดครับแต่เราจะยื้อฮะ เราจะยื้อครับ ยื้อให้ไททันออกมาให้ได้ครับ มีเพื่อนมาอีกตัวแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเติมเลือดครับวาร์ปอีกครับช่วยกันครับ นี่ครับ แบบนี้ฮะเลือดเราก็เพิ่มขึ้นมาครับ หลบดีจริงๆครับ โอ้โหโดนยิงข้างหลังครับ โดนยิงข้างหลังครับเรียบร้อยครับโอเคฮะตอนนี้ไททันออกมาเรียบร้อยครับผมจะเอาไททันลงกลางวงตรงนี้เลยครับ เพื่อให้เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับแตกเลยครับผมเฮ้ย แรงนะครับ นี่ครับยิงปืนในตัวครับ บอกได้เลยว่าแรงครับ ปืนนี้ยิงในระยะ600ด้วยครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหยิงไม่โดนนะครับทุกคนอ๋อโดนอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้นะเป็นกระสุนยิงแบบนี้เลยครับ ชัดเจนนะหิวเลือดครับ โดนยิงแบบนี้หิวเลือดครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเจอเป้าหมายแล้วครับ มองไม่ถนัดครับ ยิงครับ หิวเลือดครับโอ้โหโดนยิงครับ นะครับหิวเลือดแล้วเพิ่มความเร็วด้วยครับ ชาร์จครับเกือบตายครับ skill แต่ละ skill นี่ถือว่าไวมากครับ ยิงฮะ นี่ครับ ปิดตาก่อนครับ หิวเลือดครับเพิ่ม damage ด้วยนะ นี่ครับ double kill ครับ เฮ้ยถ้าว่ามันกากมันก็ไม่กากนะทุกคนอุ้ยโดนเบรกครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ยิงฮะ จ่อๆกันเลยครับ นี่ครับเพิ่ม damage ครับ มันมีสัญลักษณ์เพิ่ม damage ด้วยนะทุกคนนะครับ นี่ครับวงครับยิงครับ เราหิวเลือดสู้ครับ นี่ครับ แรงครับ โอ้โหแตกเลยผมยิงฟรีเลยครับ skill นี้ครับ skill นี้ยิงฟรีเลยครับ ตอนใช้เล่นจริงๆต้องศึกษาให้ดีเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าสัญลักษณ์การใช้ skill ครับมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นะครับต้องดูให้ดีครับนี่ครับยิงครับ นี่ฮะพอฮิวเลือดปุ๊บเนี่ย นี่ครับตรงนี้บอกให้กดเพิ่ม damage ได้เลยครับ มันเป็นลักษณะอุ้ยแตกเลยครับ นะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับสำหรับเจ้าไททันนะที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ดุเดือดเลือดพล่านนะฮะมันก็เล่นได้สนุกครับ แต่ขอให้แปลแบบชัดๆอีกทีครับอย่าชัดเจนนะทุกคน นี่ฮะ Puncher ครับ ถึงจะ รู้สึกเบาครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ มันก็จะดูแรงอยู่ดีครับนี่ครับโอ้โหถึงจะกระจายตัวแต่มันก็ดูแรงครับ นี่ฮะ นี่ครับโอ้โหใช้ได้เลยครับ นี่ครับยิงไททันเป็นไงครับโอ้ลดนิดนึงครับ ก็ยังถือว่าไม่เยอะครับ นี่ครับ ก็เอาเรื่องครับ อุ้ยโดนยิงครับโดนยิงครับโดนยิงครับ โอ้แตกเลยฮะ หิวเลือดไม่ทันครับ เรามาดูฟับนี่กันบ้างครับ ฟับเนี่ยเมื่อเจอกับไททันมันเป็นไงครับ โอ้โหรู้สึกจะบางเบาลงไปเยอะนะครับฟับเนี่ยครับโอ้โห นี่ครับเหมือนฟับเนี่ยนั้นจะหมดพิษสงลงไปเลยนะทุกคน นะครับเหมือนหมดพิษสงลงไปเลยครับตอนนี้ทีมเราโดนบุกหนักครับ ไม่กล้าแล้วครับ ไม่กล้าเข้าไปบูแล้วครับ เดี๋ยวไปนั้นครับ นี่ครับวาร์ป โอ้โหครับไม่สวยครับ เมื่อกี้มันวาร์ปเลือดน้อยนี่นะทำไมกลายเป็นมาอยู่ตรงเลือดเยอะครับ โดนแล้วครับ เผาครับ เรียบร้อยครับไทสเลเยอร์ฮะโดนเผาตรงนี้ครับหลบครับ นี่ครับเสียหายมากครับเสียหายหนักครับ ไปครับ วาร์ปไปครับ บังเลยครับ โดนลำโพงครับ ยังไงครับเผาเจ้าจอครับเรียบร้อยฮะ จะกู้สถานการณ์คืนได้ไหมครับ ดุจริงๆครับดุเดือดฮะอุ้ย อุ้ยโดนยิงแบบนี้ไม่สวยครับเติมเลือดครับ โอ้ตรงนี้ครับโล่งเลย อีก4 วิ โดนยิงทั่วอาทิตย์เลยครับ โอ้ใช้ไม่ได้เลยครับแตกฮะ เรียบร้อยเลยครับผมตัวผมก็หมดแล้วนะเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมการทดสอบไททันนะครับมีการสลับโหมดครับ ระหว่างการฮิวนะครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะอาวุธในตัวนั้นแยกมาอีกนะครับอีกกลุ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับอย่างที่เห็นนะ แล้วก็ทางขวานี่รู้สึกว่าจะมีฮิวแล้วก็จะมีการเพิ่ม damage ครับ ก็ต้อง กดใช้ให้ดีๆฮะ นะครับเพราะว่ามันเร็วมากๆนะฮิวก็แป๊บเดียวครับเพิ่ม damage ก็จึ๊ดเดียวครับ ต้องไปดูรายละเอียดกันชัดๆอีกทีฮะตอนที่มันเข้ามาครับ สำหรับการลองวันนี้ก็ สนุกมากครับดุเดือดฮะแพ้ชนะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับนี่เขาแคมป์ครับเราดูเพื่อนเล่นบ้างครับนี่ครับ ชาเลนก้าของเรานี่ก็แน่นอนครับ นั่นครับเพื่อนๆดูฟาร์เนียครับ นะ ฟาร์เนียเนี่ยจืดไปเลยครับดูนะครับ เหมือนเป็นเป้านิ่งกลางอากาศดีๆนี่เองครับ ไม่ได้โฉบเฉี่ยวอะไรแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่โมดูลที่เพิ่มความเร็วในการบินเข้าไปนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับแอป test นั้นมันไม่เคยเสถียรครับทุกคน นะครับ ยังไม่มีอะไรชัดเจนครับ แน่นอนครับต้องรอตอนที่มันเข้ามาครับ แล้วถึงจะรู้ครับ ว่าอะไรเป็นอะไรครับ เพื่อนเราไม่เข้าไปยึดจุดสัญญาณครับตอนนี้เหลือ2ตัวครับ เหลือผู้เล่น2คนครับแล้วก็จุดสัญญาณนั้นโดนยึดไป3จุดครับ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามก็เหลือ3คนครับ3-2ฮะ เรียบร้อยครับ พ่ายแพ้สำหรับเกมนี้ โอเคครับผมล่ะผมก็มาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วนะสำหรับการเล่นไททันครับ ก็อาจจะเล่นได้ไม่ดีไม่เก่งไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็พยายามเล่นเต็มที่ครับเดี๋ยวให้ได้มาก่อนครับแล้วถึงจะทราบ รายละเอียดที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับ พูดไปแล้วเดี๋ยวพูดไม่ถูกฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันชัดๆอีกนิดนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆจะแคปแล้วไปแปลนะครับนี่ฮะ5 วิเท่านั้นนะครับบางตัว5 วิครับ นี่ครับเพื่อนๆก็สามารถแคปไปแปลได้นะเนี่ยแคปได้เลยครับ แคปส่วนนี้นะครับไปแปลเลยแคป ส่วนผมก็จะเลื่อนให้เพื่อนๆแคปไปแปลอีกครับ แบบนี้เลยนะ นี่ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม